มีใครเคยเห็นถั่วลายเสือห้าเม็ดแบบนี้บ้างฮะตำนานเล่ากันว่ามีสรรพคุณเรื่องมหาเสน่ห์ค้าขายร่ำรวยอะไรมากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ได้หากันง่ายๆเลยนะครับแต่ผมจะบอกว่าหาได้จากที่ไหนนะครับก่อนที่เราจะมาดูเรื่องถั่วว่าผมได้มายังไงนะครับตอนนี้มาดูหอคอยกันก่อนดีกว่านะครับหลังจากที่วันสองวันสามวันที่ผ่านมานี้เราโพสอะไรไปเรื่อยนะครับให้ เอ ไอ เขางงเล่นนะครับผมก็ไม่รู้จะโพสอะไรเหมือนกันนะก็เดินถ่ายคลิปไปเรื่อยซึ่งแน่นอนนะครับมันทำให้ฟีดเราตกเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าทางด้าน เอ ไอ เขางงนะครับไม่รู้จะเอาตรงไหนไปสื่ออะไรดีนะครับลงขายบ้างทำเล้าไก่บ้างอะไรเงี้ยก็พูดเรื่องหอคอยของเราซะส่วนน้อยนะครับ เอ ไอ ก็เลยงงนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับสำหรับการขึ้นบันไดของเราไม่ใช่สิการทำบันไดของเราในส่วนของหอคอยนะในวันนี้เราได้สั่งเหล็กมาเพิ่มนะครับกับการทำราวบันไดแล้วก็ทำคานบันไดเนาะซึ่งแน่นอนนะครับงานเหล็กก็ต้องเชื่อมตัดเจียไปเป็นระยะระยะไปแบบนี้เลยนะซึ่งงานเหล็กเนี่ยมันจะช้านิดนึงนะครับคือแบบว่ากว่าจะตัดให้ได้ขนาดนะครับกว่าจะต้องมาเชื่อมให้มันติดกันนะครับกว่าต้องมาเจียอีกนะครับโอ้หลายอย่างแค่ได้ยินเสียงเคาะขี้เชื่อมป้องเป้งป้องเป้งทั้งวันนี่ประสาทก็จะแย่อยู่แล้วนะครับอย่างน้อยๆนะครับผมก็อยากเรียนรู้กับมันนะครับในการทำงานเหล็กส่วนใหญ่เต็มๆรูปแบบแบบนี้เนาะอารมณ์แบบว่าอยากให้ทำแบบหลายๆอย่างครับมันจะได้มีวิชาติดตัวไปเรื่อยๆถามว่าตอนนี้ได้วิชาหรือยังก็ยังครับยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะฮะแต่ที่รู้ๆนะครับตอนนี้พี่ไก่ทำด้านบนเสร็จแล้วนะฮะด้านบนหอคอยของเรานะครับก็จะเป็นลานสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมีประตูซ้ายขวานะครับสำหรับทางขึ้นบันไดของเราด้วยแล้วก็มีราวกันตกไว้ด้วยนะครับกันเหวอนั่นเองนะฮะตอนนี้ทางด้านนายคนหนึ่งเขาก็เริ่มไล่เชื่อมตามเออราวต่างๆครับตามขั้นบันไดอะไรพวกนี้ครับส่วนทางด้านพี่ไก่เขาก็ลงไปเล่นบันไดด้านล่างนะครับส่วนตัวผมเองก็เหาะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับอยู่ด้านบนแบบนี้ก็ลมพัดเย็นดีเหมือนกันนะฮะและในวันนี้ทางด้านหอคอยของเรานะครับเป็นส่วนของบันไดแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับพี่ไก่ได้วัดขนาดไม้ไปให้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคงต้องเดินทางไปหาลุงนะครับไม้สักเหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็คงต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่ไก่และนายคนค่อยๆไล่เชื่อมไปเรื่อยๆครับส่วนงานทาสีเหล็กเป็นโครงสีดำของเรานะครับถือว่ายังทาได้ไม่เต็มรูปแบบนะครับยังไม่กล้าขึ้นกันสักเท่าไหร่นะถ้ามาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะเห็นภาพออกนะครับว่าหอคอยเราจะเป็นแบบไหนนะฮะก็เป็นทรงแบบนี้เลยนะในส่วนที่ว่าเราจะมีห้องไหมแต่ละห้องแต่ละชั้นต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายราวนะอาจจะเป็นได้แค่หอคอยเป็นโครงเหล็กแบบนี้ไว้นะครับแค่ปีทางขึ้นทางลงไว้แค่นั้นก็พอนะครับอย่างที่บอกไปในหลายคลิปนะครับใครจะขึ้นก็ขึ้นฮะตามสบายได้เลยนะครับผมคนหนึ่งที่ไม่ขึ้นไปและในระหว่างนี้นะครับก็มีสินค้ามาส่งหาเรานะครับนี่ก็คือถั่วลายเสือนั่นเองนะครับเขาแถมถั่วห้าเม็ดมาให้ผมด้วยนะครับคือร้านนี้นะครับผมสั่งเป็นประจำนะครับรอบนี้น่าจะรอบที่ห้าแล้วและในรอบล่าสุดนะครับผมเห็นว่าผมเข้าไปดูในไลฟ์สดของเขาเขาพูดในไลฟ์สดนะครับว่าเขามีถั่วห้าเม็ดนะครับผมก็เลยขอเข้ามานะครับทั้งชีวิตผมเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นถั่วห้าเม็ดแบบนี้โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเรากินถั่วนะสูงสุดที่เราเจอกันก็มีแค่สี่เม็ดเท่านั้นนะครับถั่วห้าเม็ดค่อนข้างจะหายากนะครับและอีกอย่างเป็นเรื่องของความเชื่อของพวกเอ่อเรื่องอะไรนะเครื่องไสยศาสตร์ใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่าสายมูนั่นแหละครับซึ่งใครที่ได้ครอบครองถั่วห้าเม็ดนะครับก็จะมีโชคลาภทางด้านเสน่ห์มหานิยมนะครับแล้วก็ค้าขายร่ำรวยอะไรเงี้ยครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าใครรู้จักถั่วห้าเม็ดบ้างมีสรรพคุณยังไงบ้างว่าผมเองก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะที่สำคัญเลยนะครับผมชอบถั่วร้านนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมสั่งมารอบที่ห้าแล้วแล้วผมก็ test มาหลายรอบมากๆเลยครับถั่วเขาเต็มเม็ดดีนะครับกินถั่วทีไรนะครับกินไม่เคยหยุดเลยครับเปิดถุงมาหนึ่งโลก็กินหมดเลยครับมันหยุดไม่ได้เขาไม่ได้จ้างมาให้ผมรีวิวนะครับไม่เชื่อไปถามเจ้าของเขาได้เลยนะผมเป็นคนที่ผมชอบอะไรแล้วผมก็จะมารีวิวให้สดๆฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าถั่วร้านเขาก็อร่อยจริงๆนะครับคือเขาต้มมาให้แล้วฉีกถุงก็กินได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้อวยถ้าใครอยากได้ถั่วห้าเม็ดแบบผมบ้างนะครับก็สั่งที่หน้า showcase ใน TikTok ผมได้เลยนะครับแล้วก็บอกมาจากช่องทำไปเรื่อยไม่มีสาระนี่แหละครับ วันนี้เพิ่งจะลงคลิปในเรื่องของเออเครื่องปั่นไฟของโตมิสุไปนะครับได้ใช้งานจริงๆด้วยนะฮะตอนนี้ไฟดับนะครับไม่ครับอยู่ต่างจังหวัดขนาดฝนไม่ตกนะครับลมก็ไม่ได้พัดแรงอะไรมากมายครับไฟดับเฉยเลยนะครับต้องใช้เครื่องปั่นไฟของโตมิสุเขานี่ครับมาทำงานเชื่อมนะครับเพราะเราใช้ตู้เชื่อมทั้งหมดสองตู้นะครับแล้วก็มีเอ่อไฟเบอร์ตัดด้วยใช่ไหมครับมันใช้สามอย่างเลยถ้าเราจะใช้ในส่วนของไฟโซลาร์เซลล์มันอาจจะใช้ไม่ได้ครับไฟมันไม่เพียงพอครับไฟมันกระชากต้องใช้เครื่องปั่นไฟแทนนี่แหละฮะงานอยู่ดีๆไม่เห็นน้องๆน้องๆไปไหนเอาหุงมาเก็บมะพร้าวนี่เองนะครับมะพร้าวสดๆเลยครับอยู่ข้างบ้านนี่เองครับถือว่าไม่ได้กินมะพร้าวสดๆจากต้นแบบนี้นานมากพอสมควรเลยนะฮะชาติของมะพร้าวต้นนี้นะครับก็ออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆนะฮะถือว่าอร่อยไปอีกแบบนะครับแล้วก็เนื้อออกนิ่มๆด้วยกลับมาดูทางด้านหอคอยของเราต่อนะครับตอนนี้ทางด้านพี่ไก่ก็เริ่มทำขั้นบันไดไล่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะฮะบันไดและส่วนของด้านบนหอคอยนะครับจะเป็นงานไม้นะครับก็คืองานไม้สักนั่นเองนะฮะพูดถึงจะใช้เวลาอีกประมาณสองอาทิตย์จะเสร็จทันหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ที่อยู่ร่วมกันมานะครับเอ็นลิสนะครับโอซุกะแล้วก็มาซารุนะครับทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็นากิตะโตมิสุด้วยครับต่อให้แต่ละแบรนด์นะครับอาจจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เราต่อแล้วนะครับเราก็จะติดป้ายไว้แบบนี้แล้วก็จะถ่ายให้ติดรูปอยู่เสมอแล้วก็ขอบคุณพวกเขาเหล่านี้อยู่เสมอด้วยเช่นกันครับว่าถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้นะครับก็ไม่มีเราเหมือนกันนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยคือผู้ติดตามหรือ
เห็นไหม ลม แล้วก็ ถ้า เราก็ต้อง หาย รส หัน ขอขอบ ฮะ เพราะว่า
เอฟ ซี ทุกๆคนพรุ่งนี้ลุยกันต่อนะครับกับพวกเราทำไปเรื่อยไม่มีสาระครับ
ครับ